หลายครั้งที่เราดูงบกำไรขาดทุนแล้วเห็นว่ากำไรสูงลิ่ว แต่ทำไมราคาหุ้นกลับไม่ไปไหน หรือที่แย่กว่านั้นคือบริษัทถึงขั้นขาดสภาพคล่องจ่ายหนี้ไม่ได้ นักลงทุนที่อ่านกระแสเงินสดเป็นจะเลี่ยงกับดักตรงนี้ และเลือกหุ้นแข็งแกร่งได้อย่างมืออาชีพ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือเข้าใจงบเข้าใจธุรกิจตอน ส่องงบการเงินแบบเซียน จับไต๋กำไรทิพย์ด้วยกระแสเงินสด ปัญหาที่นักลงทุนต้องรู้ อย่าให้กำไรในงบกำไรขาดทุนหลอกตา กำไรทางบัญชีไม่เท่ากับเงินสดที่บริษัทมีจริง หลายบริษัทกำไรดีแต่ไม่มีเงินสดจ่ายพนักงานหรือปันผล นักลงทุนต้องส่องงบกระแสเงินสดควบคู่ไปด้วย พระเอกตัวจริง งบกระแสเงินสด งบนี้บอกความจริงทั้งหมดว่าเงินสดมาจากไหนและหายไปไหน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสุขภาพทางการเงินที่แท้จริง นักลงทุนมืออาชีพใช้เป็นเครื่องมือหลักในการประเมินความแข็งแกร่งของกิจการจับสัญญาณที่หนึ่ง รายรับรอตัดบัญชี รายรับรอตัดบัญชีคือเงินสดที่บริษัทรับมาก่อน แต่ยังไม่ได้ส่งมอบสินค้าหรือบริการ เช่นค่าสมาชิก เงินมัดจำ ถ้ารายรับรอตัดบัญชีโตขึ้นต่อเนื่อง เป็นสัญญาณบวกในธุรกิจเช่าซื้อ เพราะสะท้อนว่าลูกค้ายอมจ่ายเงินสดล่วงหน้า จับสัญญาณที่สองลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าคือยอดขายที่เกิดขึ้นแล้ว แต่บริษัทยังไม่ได้เงินสด ถ้าลูกหนี้การค้าโตเร็วกว่ายอดขายมาก ต้องระวัง อาจแปลว่าขายได้แต่เก็บเงินไม่ได้ หรือเสี่ยงเป็นหนี้ศูนย์ จับสัญญาณที่สาม เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ต้องจ่าย หากเจ้าหนี้การค้าลดลงเร็วผิดปกติ แสดงว่าบริษัทกำลังเสียอำนาจต่อรอง ถูกบังคับให้จ่ายเร็วขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่อง นักลงทุนฉลาดต้องดูกำไรคู่กับเงินสดเสมอ กำไรเป็นแค่ความเห็น แต่เงินสดคือความจริง ใครที่อ่านงบกระแสเงินสดเป็น จะหลีกเลี่ยงหุ้นกำไรทิพย์และเลือกบริษัทแข็งแกร่งได้จริง คุณเคยเจอหุ้นที่กำไรดี แต่ราคานิ่งสนิทกันไหมครับ มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ